ก็ยังมีแกลบที่จะต้องพัฒนาขึ้นไปอีก แต่แล้วก็ตามแต่จากผลของไฟที่ดับในภาคใต้เนี่ยเข้าใจว่าปีนี้ตัวเลขอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ แต่เดี๋ยวสำหรับในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาเนี่ยสำหรับภาคใต้นะ ในเดือนนี้ทางฝ่ายบริหารเนี่ยจะได้นำเสนอแผน ในการปรับปรุง โครงการความมั่นคงระบบส่งในภาคใต้ โดยการจะทำ ขยายสายส่ง ห้าร้อย เค วี จากจอมบึงจากจากจอมบึงไปบางสะพานนะครับจากบางสะพานไปที่สุราษฎร์ แล้วก็เข้าไปเชื่อมที่ภูเก็ต ก็จะนำเสนอบอร์ดในในเดือนนี้นะครับแล้วก็ก็เข้าใจว่าจะบรรจุแผน ต่อไปนะหลังจากได้รับอนุมัติจากทางกระทรวงพลังงานนะครับอันนี้ก็เป็นแผนงานที่จะเร่งรัด ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเราก็อยากจะให้มีการพัฒนา โรงไฟฟ้าควบคู่ไปด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนของการ เสริมความแข็งแรงของระบบส่งเนี่ย ถ้าแผนนี้ได้ดำเนินการนี่ก็เข้าใจว่าจะจะมีโครงข่ายที่แข็งแรงมากขึ้นในภาคใต้
อันนี้ต้องลงทุนมากน้อยขนาดไหนระยะทางเป็นเท่าไหร่คะ
ตัวเลขอยู่ประมาณยังยังอยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับประมาณ หกหมื่น ล้านบาท
ปีไหนจะได้แล้วใช้เงินส่วนไหน
ประมาณปี รายละเอียดเนี่ยจะเข้าที่บอร์ดมันจะมีเป็นสองเฟสนะครับส่วนแรกๆจะเสร็จประมาณปีหกสอง นะครับ แต่ว่าในส่วน เรามีแผนที่เสนอในช่วงท้ายอยู่นิดหน่อยอาจจะอาจจะมีบางส่วนขยายไปดำเนินการในปีหกห้า
อันนี้ใช้เงินยังไงคะจะใช้กอง
ใช้เงินของกฟผ
กหนะคะ แล้วนอกจากตรงนี้แล้วจะมีตัวอื่นเรื่องของ
เรื่อง เรื่องของการขยายโครงข่ายเนี่ย เราก็มีแผนอยู่แล้วนะครับเป็นแผนที่ อันนั้นเนี่ยเป็นแผนที่รองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าเราได้เสริมในส่วนที่ผมเรียนไปแล้วว่า เป็นการปรับปรุงความมั่นคงภาคใต้โดยตรงนะครับ เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยมองเห็นว่าจุดความเสี่ยงของภาคใต้เนี่ย เนื่องจากเรามีโรงไฟฟ้าไม่ไม่ไม่พอกับ กับความต้องการทำให้ระบบเนี่ยมันต้อง พึ่งพาไฟฟ้าจากภาคอื่นมาก จึงจำเป็นต้องทำให้ระบบโครงข่ายตรงนี้แข็งแรงขึ้น แต่นั้นก็ตามแต่ก็ยังอยากจะเห็นการพัฒนาโรงไฟฟ้าภาคใต้เนี่ยขยายตัวไปด้วยกันด้วยนะครับซึ่งอยากให้ระบบส่งที่เราวางไปเนี่ยเป็นระบบในการรองรับฉุกเฉิน มากกว่า
นอกจากขนอมที่จะเกิดใหม่แล้วกระบี่มีความชัดเจนหรือไม่คะ
กระบี่นี้ต้องรอการตัดสินใจของรัฐนะครับแต่ว่า เรากำลังทำศึกษาในเรื่องเพิ่มเติมในเรื่อง ข้อเสนอของทางเส้นทางในการขนถ่านของกลุ่มประชาชนนะครับ ก็หลังจากได้ผลตรงนี้ยุติแล้วเนี่ย ก็จะนำเข้าหารือกับประชาชนอีกครั้งรอบสุดท้าย
ถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เราจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่สนับสนุนโรงไฟฟ้าภาคใต้เอ๊ะกระบี่คะ
ถ้าพูดถึงถ้าเอาเปอร์เซ็นต์แล้วส่วนใหญ่สนับสนุนนะครับต้องเรียนภาพใหญ่
ค่ะอย่างนี้รอบสุดท้ายจะจะเห็นชัดเจนเมื่อไหร่ว่า จะเริ่มสร้างได้
อันนี้ขึ้นอยู่กับรัฐบาล
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับรัฐบาล
ค่ะ ท่านว่าผมถามอีกอีกเรื่องหนึ่งเห็นบอกว่าเราจะมีความร่วมมือเรื่องคือนอกจากจะเป็นนี่แล้วที่ลำปางเองเราก็จะจะดูถึงการใช้ถ่านหินนำเข้าเข้ามาในอนาคตด้วยอะค่ะมันเป็นยังไง
ก็ คือโรงโรงสร้างทดแทนที่คง คงรับฟังเสียงประชาชนครบถ้วนแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในระหว่างที่บริษัทที่ปรึกษาก็สรุปให้ กรรมการสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่ว่าในระยะยาวเรากำลังมองดูว่า ด้วยสิ่ง facility ที่เรามีอยู่ที่แม่เมาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขื่อนที่มีรองรับการระบายน้ำก็ดี ฐานพื้นฐานในการที่จะเราได้แก้ไขปัญหาและก็พัฒนาจน โรงไฟฟ้าแม่เมาะได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็มีความคิดว่าถ้า ถ้าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยอันนี้เพื่อรองรับอนาคตได้เพราะเหมืองเนี่ยอีกหน่อยถ่านมันก็จะต้องหมดไปเหมือนกันเนี่ย เราก็ยังเห็นว่า ถ้าเราสามารถจะหาแหล่งเชื้อเพลิงจาก ประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาใช้ได้เนี่ยครับ น่าจะยังสามารถที่จะพัฒนาโรงไฟฟ้าแม่เมาะได้ต่อไปอีก
และตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาคุณภาพและความปลอดภัยนะครับ คุณสมโภชแพงบุภานะครับ วันนี้ไม่ได้มาในตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะครับ มีฐานะที่สำคัญกับงานนี้ด้วยก็คือ ท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการใช่ไหมครับ เลขานุการงานนิทรรศการคุณภาพกฟผประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วย สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านครับ
เข้าเรื่องของงานนี้กันเลยนะครับ
ครับ
งานในวันนี้ครับจัดขึ้นเพื่ออะไรครับ
งานครั้งนี้ก็จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนส่งเสริม
ครับ
กฟผนะครับ ในฐานะที่เป็นองค์การแห่งความเป็นเลิศ
ครับ
นะครับในด้านคุณภาพ
ครับผม
ซึ่งเราก็พยายามที่จะมุ่งพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ก็ถือเป็นประเพณีจนเป็นประเพณีไปแล้วว่า ในแต่ละปีเราจะต้องจัดงาน เพื่อเผยแพร่นะครับ และสนับสนุนงานคุณภาพขององค์กรให้เป็นที่ประจักษ์แก่ทั้งผู้ปฏิบัติงาน และ ประชาชนนะครับ
ครับผม
ครับผมท่านครับและอย่างนี้หลักการของงานคุณภาพเนี่ยมีอย่างไรบ้างครับท่านครับ
อันนี้เราก็กำหนดไว้ที่ธีมของงานนะครับก็คือ ได้มาตรฐาน
ครับ
นะครับสร้างคุณค่ามุ่งสู่องค์การความเป็นเลิศนะครับที่ที่เรากำหนดไว้เป็นธีมของงานนะครับอันนี้ก็เป็นความหมายที่ชัดเจน
ครับ ครับ อ่า เราพอเห็น วิธีการของมันนะครับ หลักการว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยในงานของเราวันนี้ครับ
ครับใช่ครับ
มีตัวอย่างหรือมีสิ่งที่น่าสนใจจะนำเสนอเป็นพิเศษไหมครับ
อ๋อครับผม ในงานของเราเนี่ย ในเรื่องของไฮไลท์ของงานนะครับหรือว่าส่วนสำคัญของงานก็
ครับ
เริ่มตั้งแต่พิธีเปิดนะครับ
ครับ
ก็เป็น ปีที่ สุดท้ายที่ท่านผู้ว่าการคนปัจจุบันคือผู้ว่าการสุทัศน์นี่ ท่านก็ จะเกษียณ
ครับ
นะครับเกษียณอายุราชการนะครับก็เป็นปีที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
ครับ
และก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้เรียนเชิญท่านไว้ ให้ ปากถาปาฐกถาพิเศษนะครับหรือว่าบรรยายพิเศษเนี่ยในเรื่องของประสบการณ์ในงานบริหารงานคุณภาพของท่านในช่วงของวันสุดท้ายคือวันที่
ครับ
สิบสองด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของงานซึ่งถือถือว่าเป็นพิเศษและอีกอย่างหนึ่งก็รองผู้ว่าการ
ครับ
อีกถึงสี่ท่านซึ่งในปีนี้ถือว่ามีการเกษียณอายุที่ ที่มากปีหนึ่งของผู้บริหารระดับสูง
ครับ
เราก็จะได้ให้ท่านได้ถ่ายทอดหรือได้ได้ฝาก ประสบการณ์ที่ท่านบริหารงาน ที่เกี่ยวกับ คุณภาพขององค์กร นะครับไว้ให้รุ่นน้องๆได้ทราบอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องที่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญกว่าทุกปีนะครับ ส่วนอีกหลายๆเรื่องก็เป็นเรื่องของการ พัฒนางานคุณภาพขององค์กรกฟผเราที่ที่ก้าวขึ้นสู่ระดับมาตรฐาน
ครับ
ที่ที่สูงขึ้นนะครับเราก็พยายามพัฒนาอย่างกลุ่มคุณภาพเดิมเนี่ยเราเคยแบ่ง แค่สองประเภทห้าประเภทเนี่ยเราก็มาปรับเป็นเก้าประเภทเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับ
ครับ
มาตรฐานในการ ในการแข่งขันหรือว่ามาตรฐานที่ทางข้างนอกสถาบันข้างนอกเขากำหนดคือสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นซึ่งเป็นผู้นำ องค์กรหนึ่งในเรื่องของคุณภาพของประเทศอยู่ขณะนี้ครับ
ครับ
ครับผม
ในเก้าประเภทนี่มีประเภทใหม่ที่ชื่อว่าคล้ายๆ Newborn ไหมครับ
น่ามี Newborn ซึ่งเป็นเป็นตัวที่เรา
อ่า
สนับสนุนให้เกิดกลุ่มพัฒนาหรือกลุ่มกลุ่มพัฒนางานหรือ คิว ซี ใหม่ๆของเราด้วยนะครับ
ครับผม
เป็นกลุ่ม Newborn นอกจากนี้ก็ยังมี วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับอย่างอย่างในวันแรกเนี่ยก็ท่านประสิทธิ์ตันสุวรรณ
ครับ ครับ
นะครับที่ปรึกษาและกรรมการผู้จัดการองค์กรเพื่อสาธารณะหรือองค์กรบริหารทางธุรกิจเนี่ยท่านก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงเนี่ยมาให้เกียรติบรรยาย
ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้ก็ทำการบรรยายอยู่ในห้องนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกหลายๆวันก็มีวิทยากรอีกหลายๆท่านที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านนะครับ อย่างเช่นคุณนฤทธิ์ธรรมเกื้อกูล
ครับ
จาก ซี พี โอ นะครับคุณสุชาติวิริยะอาภา
ครับ
นะครับจากเจริญโภคภัณฑ์แล้วก็อีกหลายท่านครับ
คือถ้ามางานนี้ยังไงก็ได้สิ่งดีๆกลับไปแน่นอนนะครับพัฒนาคุณภาพต่อไป
ได้สิ่งดี ครับ
น้องผมในฐานะคนรุ่นใหม่มีอะไรจะถามครับ
ขอแถมอีกนิดนึงนะเรายังมีบอร์ดอีกเยอะแยะเลยใช่ใช่อันนี้ก็สำคัญนะครับ
ครับได้ครับ มีบอร์ดนิทรรศการด้วยใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องบอร์ดก็คือเรา
ได้ครับ
อย่างที่ผมเรียนไปเนี่ยสิ่งที่เราจะนำเสนอชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือบอร์ด มีทั้งบอร์ดนวัตกรรมบอร์ดสิ่งประดิษฐ์
ครับ
รวมทั้ง เรื่องของ คิว ซี ต่างๆที่แต่ละสายงานรองผู้ว่าการทั้งสิบสายงานเนี่ยก็นำมาแสดง นะครับในส่วนสำคัญเป็นบอร์ดตัวอย่างบอร์ดที่เคย มีนวัตกรรมที่เราได้รับรางวัลสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับมาโชว์เพราะฉะนั้นผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะ ดูเพื่อเป็นตัวอย่างในสิ่งในผลสำเร็จ
ครับ
นะครับหรือว่า ในงานผลของงานที่เราได้พัฒนาที่ประสบผลสำเร็จมาแล้ว แล้วก็อีกหลายๆอย่างมีบอร์ดความปลอดภัยนะครับอีกอีกถึงยี่สิบบอร์ดนะครับ
ครับ อืม
บอร์ดด้านนวัตกรรม คุณภาพและ เค เอ็ม องค์กรความรู้เนี่ย สี่สิบ สี่สิบบอร์ด
ครับ
รวมรวมแล้วถึงหกสิบบอร์ดนะครับแล้วก็มีร้านค้า ทางด้านอุปกรณ์ความปลอดภัยที่มาจัดแสดงด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากห้างร้านและบริษัทที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมทั้งข้าราชการบางส่วนครับ
ท่านครับขอถามนิดนึงครับในฐานะของผมที่เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ครับอยากจะให้ท่านฝากถึงพนักงานกฟผครับว่าการที่จะนำเอานวัตกรรมหรือว่า
ครับ
ความคิดถึงงานที่มีคุณภาพนี้ครับจะมาใช้ให้สอดคล้องกับงานหรือชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างครับ
อ๋อในส่วนนี้นะครับสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ที่ก้าวเข้ามาโดยเฉพาะน้องใหม่ๆนะครับ แต่ก็อยากจะฝากไว้ว่างานคุณภาพนี้เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งของของระบบงานนะครับ
ครับ
ครับ
เป็นพื้นฐาน ที่เราจะพัฒนาก้าวต่อไป สมัยเดิมๆเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเพียงแต่การทำงานเท่านั้นนะครับให้สำเร็จรุ่ล่วงไป แต่การวางระบบ ที่ดี ก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งและในภายหลังเนี่ยเราได้ พัฒนาเราได้นำระบบบริหารงานที่เรียกว่าระบบคุณภาพเนี่ยเข้ามา ในจะแทบจะทุกองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งณวันนี้ไม่ใช่สิ่งใหม่แล้วเป็นสิ่งที่เราต้องจำเป็นต้องทำนะครับ
ผม อืม
ครับ
ก็อยากฝากไว้กับคนรุ่นใหม่ว่า เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำและจะต้องพัฒนาให้ทันกับเหตุการณ์ทันกับ โรคที่เปลี่ยนไประบบของงานนะครับว่าไม่ว่าจะมันเป็น
ครับผม
มันรวมรวมหมดทั้งการพัฒนาคน
ครับ
ครับ
นะครับพัฒนาระบบ รวมทั้งพัฒนาเรื่องของวิชาการต่างๆโน้ตฮาวต่างๆผสมผสานกันนะครับ เพื่อเพื่อที่จะ ทำให้องค์กร ก้าวหน้าไป นะครับสู่ระดับสากลได้ครับ
การ
มันจำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราต้องเรียนรู้และนำมาใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงครับผม
ก็คือไม่ได้เป็นประโยชน์กับแค่ตัวเอง แต่เป็นประโยชน์กับทั้งหน่วยงานและก็ระบบงานทั้งหมดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ รวมทั้งประเทศชาติด้วยครับ
ต่อประเทศชาติด้วยนะครับ
ครับ
อืมครับผม
โอเคครับ วันนี้ผมรบกวนเวลาเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณคุณสมโภชมากนะครับ
ขอบคุณครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่โซนของเสริมสร้างความปลอดภัยสู่มาตรฐานสากลครับ
ครับผมตอนนี้ผมค่อนข้างจะหิวแล้วฮะก็พอดีมาเจอตู้หมุนไส้กรอก เหมือนในเซเว่นเลย ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับงานการไฟฟ้าของเรา ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านขายของเล่นนะครับผมมีรถของเล่นบึ้นๆนะครับ สวัสดีครับ ขายไงครับเนี่ย
แล้วมันยังไงต่อฮะ
ลักษณะก็คือว่า
ชุดแฟนเซนเซอร์นะครับจะยกขึ้นนะครับทำให้ contact switch ที่ทำจากลวดสแตนเลสนะครับ อยู่ในสถานะ Open Circuit นะครับครับ และทันทีที่พัดลมหยุดหมุนนะครับ